น้องซันสวยจังเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะน้องซันมาโรงเรียนสายแต่แมว แล้วตอนนี้นะคะ ดูโรงเรียนน้องซันเขาจัดคริสต์มาสสวยมากเลยโอ้ยมีกล่องของขวัญบนนู้นด้วยโอ้ยกล่องใหญ่มากอ่ะโอ้ยมันคืออะไรกันนะอย่าไปดูข้างในดีกว่าเฮ้ยโรงเรียนน้องซันเจ๋งอ่ะทำไมเหมือนไม่ค่อยมีแรงมาโรงเรียนเลยฮะเที่ยวเยอะเกิดชนเสาอย่าชนเสานะระวังแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอโอเคอะไรมาว่างไวเร็วๆอุ้ยอย่าไปดูเพื่อนน้องซันสิเขาแต่งชุดอะไรบ้างไปดูซิเร็วอืมสวยจังเลยโอ้โหนี่กล่องของขวัญเต็มไปหมดเลยอ่ะมี snowman ด้วยว้าเด็กปวดฉี่เด็กจะฉี่แตกแล้วเร็วเร็วดูดิโรงเรียนน้องมิซันมีอะไรด้วยอ่ะเฮ้ยมี snowman ตรงนั้นด้วยดูว้าวดูสิเอ๊ะตรงนั้นมีอะไรนะนี่มีบอกคริสต์มาสตรงนี้ด้วยเต็มไปหมดเลยว้าวอู้เยอะมากๆสวยจังเลยตอนนี้น้องมิซันไปโรงเรียนแล้วนะคะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะกลับบ้านแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนเฮ้ยตรงนั้นมีคุณลุงซานตาคลอสด้วยฮัลโหลกำลังใส่เอวอยู่ <laughs> ไปแล้วนะบ๊ายบาย